แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาอัปเดตข่าวดีกันอีกเรื่องหนึ่งนะคะ สำหรับ สำหรับใครที่ต้องการกู้ยืมเงินผ่านกยศนะคะ เริ่มแล้ววันนี้กยศเปิดให้กู้ยืมเงินปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านแอป กยศ Connect หรือเว็บไซต์ กยศนะคะ ได้จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอด ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศนะคะ เปิดระบบให้กู้ยืม เปิดระบบให้กู้ยืมเงินประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยนักศึกษานักเรียน ผู้กู้ยืมรายใหม่สามารถยื่นแบบคำขอกู้ยืมเงินผ่านทางแอปพลิเคชัน กยศ Connect หรือเว็บไซต์ กยศ ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ สำหรับผู้กู้ยืมเงินรายใหม่หรือรายเก่าต้องยื่นแบบยืนยันการเบิกเงินกู้ยืม และลงนามแบบยืนยันเบิกเงินกู้ยืม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ ผู้กู้ยืมจะได้รับเงินค่าครองชีพเดือนแรกภายใน สามสิบ วัน นับจากวันที่สถานศึกษาตรวจสอบยืนยันข้อมูล และแนบเอกสารการกู้ยืมของผู้กู้ยืมในระบบ ดี เอส แอล เรียบร้อยแล้ว ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ กองทุนได้จัดเตรียมวงเงินกู้ยืมกว่า สี่หมื่น ล้านบาท สำหรับนักเรียนนักศึกษากว่า หกแสนสี่หมื่น ราย ครอบคลุมผู้ขอกู้ยืมใน สี่ ลักษณะดังนี้นะคะ หนึ่ง นักเรียนหรือนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ สอง ศึกษาในสาขาวิชาที่เป็นความต้องการหลัก ซึ่งมีความชัดเจนของการผลิตกำลังคน และมีความจำเป็นต่อการพัฒนาประเทศ สาม ศึกษาในสาขาวิชาขาดแคลน หรือที่กองทุนมุ่งส่งเสริมเป็นพิเศษ และ สี่ เรียนดีเพื่อสร้างความเป็นเลิศ ระดับประกาศนียบัตรบัณฑิตและปริญญาโท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สตีวเดนต์โลน ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือกยศนะคะ Call Center ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ แปด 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 ในส่วนของเว็บไซต์และเบอร์โทรแอดจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ